หลังตัดหนังหน้าท้องสักทับได้เมื่อไหร่ ก็เพราะว่าการตัดหนังหน้าท้องมันมีแผลเป็นยาวใช่ไหมล่ะ คุณถึงต้องไปสักอ่ะ นั่นแหละครับ มันเป็นวิธีการหนึ่งในการแก้ไขปัญหา เห็นแผลเป็นหลังตัดหนังหน้าท้อง เพียงแต่ว่าถ้าคุณสักเร็วเกินไปเนี่ย รอยสักของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ เช่น มันจากเดิมรูปสักเป็นรูปปลา คุณอาจจะได้ปลาดาวอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าในช่วงของการหายของแผลเนี่ย มันมีระยะเวลาที่มันยังไม่เข้าที่ดี ถ้าคุณไปสักในช่วงเวลาก่อนที่มันจะเข้าที่เต็มที่ รอยสักคุณอาจจะเปลี่ยนรูปได้ ดังนั้นถ้าคุณจะสักเนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าคุณควรจะสักหลังจาก 6 เดือนของการผ่าตัดไปแล้วเป็นต้นไปนะ เพราะว่าหลัง 6 เดือนไปแล้วแผลมันถึงจะเริ่มเข้าที่เต็มที่เข้าใจไหมคุณ แต่เข้าที่เต็มที่ของมันจริงๆ คือประมาณปีถึงปีครึ่งเลยนะ แต่เอาเป็นว่าถ้าคุณรีบอะหลัง 6 เดือนคุณก็สักได้แล้วครับ